นะกินเลยบ่ย่ำเลยบ่
สวัสดีค่ะ
เคลินมา
ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์นะคะมากินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ
กินข้าวเย็นน้ำกันค่ะนี่
วันนี้กิน
ข้าวเย็นเย็นนี่
วันนี้กินดึกหน่อยค่ะจะสามทุ่มอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ใกล้จะสามทุ่มแล้ววันนี้กินข้าว วันนี้ปังปอนทำงาน โอ ทำโอเลยเวลาก็เลยมาดึกหน่อย ก็เลยกินข้าว ก็เลยกินข้าวดึก
โอ้ยสิบสองนาทีสามคนทุกคนมาแล้วกินข้าวกัน นี่ไงล่ะจะมาคงมาขายออกหมดได้ไงนี่
ก็ก็เหลืออยู่ตัว
บอก
ตัวนี้เยอะหน่อยอีกตัวหนึ่งมีนิดนึงแล้วอีกตัวหนึ่งไม่มีเลย
นี่ทุกคนอ่านตัวผู้ตัวผู้บางนะฮะ
ธรรม ธรรมดามันมีทุกตัว
บอก ทุกคนไข่ปลาเข็งใหญ่ๆเลย
ตอนนั้นดูมีทุกตัวมันไข่ออกไง
อืม
งานอะไรเข้าตอนเย็น
คนจะเก่งเขาตั้งแต่เมื่อวานซืนนะครับนี่นะ วันนี้มา ทำต่อจะได้โหลดโหลดหน้า
มาทำต่อมา
เปลี่ยนผ้าคงผ้าใบเลยโอเออืม
มา มาตอนเย็นๆเหรอ
อืมมาประมาณแล้วก็
มันไม่เสร็จ
อืมทำไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เลยโอเอต่อไปให้ เขาก็
หกโมงครึ่งใช่ไหมออกมาเลยครึ่งแล้วมั้ง
อืมอืม ตอนที่ดูเขาแหละว่าเน็ตหมดยังอะไรเน็ตตอนนี้นั่นแหละ ดูแต่ร้านน่ะ
อ๋อนู่นเหรอ
ดูตามเน็ตได้เลยอ่ะมันตามเน็ตอะไร
หลังหกโมง เลยครึ่งแล้วด้วย
อืม
ก็จะทำ แปลงผัก ก็ร้อน
อืม
ตอนเช้าก็ยังไม่อยาก ไม่อยากตื่น
อืม
ไปทำแปลงผักกลางวันมันก็ร้อนว่ะ
นั่นแหละ ก็เลยนะพักผ่อนก่อนดีก่อนใช่ไหมล่ะ กดก่อนก็ได้ มันก็ไม่ได้ขายแล้วใช่ไหมล่ะอันนี้เช็คก่อนดิ อืม
อยากจะไปทำโรงทาน
อืม
อยากไปทำโรงทาน
ผู้ชาย
แต่ว่าจะไม่รู้จะจะไปยังไงจะกลับยังไงเนาะ
อืมเพราะว่า มันไม่มีใครบอกประกาศประกาศว่าเออ แบบนั้นมันเล่นนั่นเลยมันไม่ทันนะเขาคนทำเราทำมาเลยแต่เนื้อมาอะไรยังไงใช่ไหมล่ะอืม มันจะโผล่ไปหน่อยนี่ก็ เฮ้ยมันจะใครเปล่าสถานที่คนอะไรยังไง ใช่ไหมล่ะ
ทางบ้านฉันทางร้อยเอ็ดน่ะ ไม่ต้องประกาศนะใคร
เขาสุ่มแห่ไปเลยบ่
เออใครจะมาก็มาเลย
เหรอ
เอ๊ะบ้านอื่นมาจากทางอื่นก็มี
อืม
พวกที่เขาแสวงทำบุญไงเขารู้ว่าบ้านไหน มีเอามีทำบุญเขาก็ไป
แห่แหนไปบ่ คือเขามี อะไรเพียงพอใช่ไหมเถอะขับรถราไปมาเองได้สบายเขาเลยไปเลยใช่ไหมล่ะอืม
นั่นแหละ อืมก็คือไม่ต้องไปไม่ต้องประกาศไงคำที่พูดว่าเนี่ยไม่ต้องประกาศหรอก
อืม อืม
รู้ว่าที่ไหนเขามีงานก็ไป
อืม
ไปทำเลย
เขาขับเขาขับขี่พื้นไปได้มาสู่สบายเลยใช่ไหมล่ะอืมนั่นแหละ เขาก็เลยไปได้สะดวกสบายอืม
ไอเรานี่ สมมุติว่าไปได้สะดวกสบายก็ต้องประกาศใช่ไหมคำที่เธอพูดมาน่ะ
อืม ใช่เหรอ
เขาบอก
ไม่ได้บ่ทิ้ง